ออกรถใช้เงินบาทเดียวและยังรับเงินกลับบ้านอีก 10,000 บาท วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถที่สวยและปีใหม่มากเลยนะคะ นี่เลย Nissan Almera 1.0 EL Turbo ปี 2021 คันนี้ บอกเลยว่าเลขไมล์นะ 5,000 นิดๆเองนะคะ และที่สำคัญไมค์คาร์แกลเลอรี่เอามาขายราคาตาแตกมาก 499,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครทักมาภายใน 5 นาทีนี้ ไม่ใช่สิ จะต้องทักมาภายในคลิปนี้นะคะ เรามีราคาพิเศษให้กับคุณเลยเพียง 479,000 บาทเท่านั้น รีบทักมา เร็วๆ รีบทักมา รีบทักมา แล้วก็ต้องรีบทักมานะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องมินนะคะ ไมค์คานะคะ กับรายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้อง วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ มารีวิวรถคันนี้เลย บอกเลยว่านางสวยสะดุดตา สปอร์ตเท่แต่ราคาโดนใจมากทุกคน Nissan Almera 1.0 EL Turbo ตัวนี้ปี 2021 นะคะ บอกเลยเลขไมล์แค่ 5,000 นิดๆเองทุกคน และราคาก็โคตรตาแตกเลยค่ะ 499,000 บาท คุณดูสิคะ รูปทรงของเขาสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันค่ะทุกคนค่ะ มาเริ่มกันที่กระจังหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขานั้นเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็คาดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ นิสสันนี่สัญลักษณ์นิสสันนี่ใหญ่โตมโหฬารกว่ารุ่นเก่าด้วยนะคะทำให้รถเนี่ย ดูเท่ดูสวยสะพรึงสปอร์ตคือครบเลยนะคะ ต่อมาที่ไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าธรรมดาอยู่นะคะ แต่ยังไม่เป็นแบบโปรเจคเตอร์เนาะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้เห็นไหมความสปอร์ตของเขาค่ะ เหมือนชุดแต่งเลยมันเป็นเหมือนสเกิร์ตรอบคันนะคะ ทุกคน แต่ว่าสเกิร์ตของเขาเนี่ยใส่มาเนี่ยไม่ได้ดูใหญ่อลังการมาก คือใส่มาแล้วมันดูเหมาะสมแล้วก็เหมาะกับความเป็นสปอร์ตของตัวนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่นี่เลยทุกคน กระจกมองข้างเขายังมีความแบบ คาดด้วยด้ายสีแดงเรียกว่าจะเรียกว่าด้ายได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม ต้องเรียกว่าคาดด้วยเส้นสีแดงแบบนี้นะคะ รถคันนี้เลยดูแบบ เท่ ดุดัน ดุดันไม่ได้ เพราะดุดันมันจะไปซ้ำกับกระบะ เท่ สปอร์ตหรู ดูแพงนะ มาต่อกันเลยนะคะที่ด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ ไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ แล้วก็ไฟหรี่ของเขานะคะ แล้วไฟหรี่ของเขานะคะ จะเป็นไฟหรี่แบบ LED Signature นี่เป็นรถเป็นนะ สำเนียงภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะดีนะคะ Signature LED นี่นะคะ สวยมากทุกคนนะคะ ดูด้านหลังค่ะเห็นไหมสปอยเลอร์นะคะ ก็มีความน่ารักตะมุตะมินะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมยังมีความสีแดงคาดอยู่นะคะทำให้รถคันนี้ดูเท่ สปอร์ตอย่างที่แบบ ตามวัยรุ่นชอบเลยนะคะคันนี้อ่ะเห็นไหมนี่ด้านหลังนะคะก็จะมีสเกิร์ตด้วยนะคะก็จะเป็นแบบท่อคู่ไปเลยนะคะแต่อันนี้ก็จริงๆระบบท่อไอเสียมันก็จะออกในด้านเดียวเนาะแต่อันนี้ก็จะทำแต่งออกมาให้มันดูเท่เลยนะคะนี่เห็นไหมมีสัญลักษณ์ด้วยคำว่าเทอร์โบนะคะตัวนี้นะคะเป็น 1.0 EL Turbo นะคะความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนรุ่นใหม่ๆแล้ว เสาอากาศหายไปไหนใครขโมยเสาอากาศของฉันไป ใครเอาเสาอากาศของฉันไปแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยใครเอาเสาอากาศของฉันไป
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้องโอ้ my god เจ้าหญิง
บ้า มันไม่ได้หายไปไหนทุกคนตอนนี้นะคะเสาอากาศเนี่ยเขาทำออกมาใหม่ก็คือฝังอยู่ด้านในอ่ะเอาง่ายๆเลยฝังอยู่ด้านในแต่ว่าเราอย่าไปลื้อหาเลยนะคะว่าอยู่ไหนแต่รู้แค่ว่าเขาฝังไว้ด้านในดีกว่าเนาะอ่ะเรามาต่อกันที่ด้านข้างของเขาบ้างนะคะตัวยางนี้นะคะ คันนี้นะคะล้อแม็กเป็นแบบล้อแม็กอลลอยนะคะขอบนะคะ15ขอบ15เป็นแม็กแบบ two-tone สีดำผสมโครเมียม สวยมากนะคะคันนี้ก็บอกเลยว่าสเกิร์ตรอบคัน สวยเท่เรียบหรูดูแพงแต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะถ้าอยากรู้ว่าคันนี้ภายในสวยขนาดไหนทุกคน ตามมาเลยจ้ะ แล้วก็ในส่วนของข้างในนะคะที่เราบอกว่า Nissan Almera Turbo เนี่ยเขาให้ความหรูหรามาระดับหนึ่งนะคะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะสวยแหละนะคะเรามาเริ่มกันที่กุญแจก่อนของเขานะคะกุญแจตัวนี้ก็จะเป็นระบบ keyless นะคะก็คือเป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะคะแล้วก็ start ด้วยระบบ push start นะคะทุกคนแต่ปกติ push start ต้องอยู่ข้างๆตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนี่ push start ย้ายมาอยู่ตรงเกียร์ค่ะทุกคนขออนุญาต start เลยแล้วกันนะคะแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดนี่แค่นี้เลยบอกเลยเสียงเงียบมากทุกคน นี่ถ้าเปิดแอร์เสียงแอร์ดังกว่าเสียงเครื่องอีกนะจริงๆนะคะเสียงค่อนข้างเงียบมากเงียบเลยแหละไม่ใช่ค่อนข้างเงียบนะคะเงียบมากและอย่างที่บอกว่าทุกคนคันนี้เลขไมล์เขาอยู่ที่ 5,581 5,000 กว่าๆนี่แทบจะเหมือนแบบคุณได้รถป้ายแดงไปเลยจริงๆแต่ว่าราคาถูกกว่าป้ายแดงอย่างแน่นอนนะคะอ่ะเรามาเริ่มตั้งแต่ Airbag เลยละกันนะคะคันนี้เขาจะมาพร้อม Airbag คู่หน้านะคะที่พวงมาลัยนี่ตรงนี้ Airbag นะคะจะมีแค่ Airbag คู่หน้าเท่านั้นนะคะแล้วก็จะอยู่ที่ฝั่งคนขับอีกหนึ่งลูกนะคะนี่เลยอ่ะไล่มาเลยจ้ะมาที่เครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงของเขาตัวนี้จะยังไม่เป็นระบบสัมผัสอะไรนะคะก็จะเป็นในเหมือนรูปแบบทั่วไปเนาะเปิดปิดฟังเพลง FM AM นู่นนี่นั่นอ่ะ ตัวเนี้ยออกแบบมาให้ดูสวยดูหรูดูเขาเรียกอะไรตามความสปอร์ตของรถนะคะซึ่งก็ตอบโจทย์แหละราคาไม่แพงนะคะในส่วนของแอร์นะคะก็ยังคงเป็นระบบมือหมุนอยู่นะคะก็ปรับระดับได้1 2 3 4นะคะความแรงของลมอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเนาะต่อไปนะคะตัวเชื่อมต่อต่างๆนะคะสามารถเสียบ AUX USB ได้นะคะแล้วก็มีตัวแปลงไฟแบบนี้นะคะก็สามารถชาร์จแบตหรือเราจะฟังโทรศัพท์เขาเรียกฟังเพลงจากโทรศัพท์ก็คือการเสียบสาย AUX ที่รูนี้ก็ใช้งานได้สบายมากนะคะในส่วนของเกียร์ของเขานะคะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะทุกคนนะคะแต่บอกเลยนะว่ารูปแบบของคันเกียร์อันใหม่คือดูสวยดูหรูจริงๆนะคะดูสวยมากนะคะเข้ากับตัวรถเลยนะคะตอบโจทย์ได้ดีมากนี่เข้าเกียร์ง่ายนะคะเป็นระบบเกียร์ CVT นะคะตัวนี้ก็สวยแหละดูดีเลยนะคะอ่ะมาในส่วนของช่องเก็บของนะคะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็มีที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังหรือด้านข้างก็ชาร์จได้นะคะวางแก้วก็จะมีให้2จุดด้วยกันนะคะตรงนี้อ่ะมาที่พวงมาลัยค่ะทุกคนพวงมาลัยเขาจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นพวงมาลัยในรูปแบบใหม่ของตัวใหม่แล้วนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบทรงตัดด้านล่างนะคะเพราะมาพร้อมกับระบบมัลติฟังก์ชันนะคะตัวนี้น่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้แหละใช่ไหมเชื่อมต่อได้สินะคะเพราะว่าเขามีการแบบรับสายวางสายที่พวงมาลัยอะไรนู่นนี่นั่นนะคะมันก็เดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีนึงนะคะจริงๆเราก็ค่อนข้างชอบรุ่นนี้นะคะถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคะในส่วนของความกว้างของตัวรถนะคะก็นิสสันเขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นอยู่แล้วที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความกว้างของตัวรถนะคะนั่งแล้วก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดนะคะไม่ดูคับแคบเกินไปเนาะแต่ในเรื่องของออปชันก็ยังตอบโจทย์สู้ไม่ได้รุ่นอื่นนะคะแต่ด้วยความที่นางทำออกมาเป็นตัวเทอร์โบนะคะเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งที่ใครใช้แล้วก็ต้องรู้สึกกับ happy กับเขาเลยนะคะก็ค่อนข้างดีเลยนะคะยังดูใหม่ยังดูสะอาดอยู่เลยทุกคนนี่พลาสติกอะไรก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะคันนี้หนูบอกเลยนะทุกคนใครได้ไปเนี่ยยิ่งกว่าได้รถมือสองสภาพเกรด AAA เลยอะจริงๆเหมือนรถป้ายแดงเลยทุกคนรถป้ายแดงคือแบบต้องบอกว่ารถมือสองสภาพป้ายแดงอะเอาพูดอย่างนี้ได้เลยนะคะเพราะเลขไมล์ก็ยังน้อยอยู่ราคาจับต้องได้ 499,000 บาทแต่อย่าลืมนะคะใครที่ทักเข้ามาใต้คลิปนี้นะคะก็คือในช่องทางของ YouTube นะคะเราให้ส่วนลดพิเศษไปเลย 20,000 บาทนะคะเหลือเพียง 479,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะรีบทักมาก่อนที่คันนี้เขาจะมีเจ้าเข้าเจ้าของกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ รอบๆตัวรถอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถคันนี้มันสวยมันหรูขนาดไหนเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันนะคะว่า ความเป็นเทอร์โบมัน เครื่องมันดูแปลกกว่าเดิมหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าน้องเขาเป็น 1.0 เทอร์โบใช่ไหม มันก็พ่วงเทอร์โบเข้ามาทุกคน คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.0 นะคะ แล้วก็พ่วงเทอร์โบอย่างที่เราบอกนะคะ ให้แรงม้าเท่าไหร่รู้ไหม 100 แรงม้า 250 แรงแมว นี่ไม่ใช่ แค่ 100 แรงม้านี่ถือว่าแรงมาก เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นนิสสันอเมร่าทั่วไปนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ประมาณ 79 หรือประมาณนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยเวลาเขาพ่วงเทอร์โบเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะได้แรงม้าสูงสุดที่ 100 แรงม้าบอกเลยว่าแค่เหยียบนิดเดียวนี่คือแบบฟิวฟิวฟิวเลยนะ บอกเลยนี่นะคะ ดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ใหม่กริบนะคะทุกคน นี่ใหม่ขนาดนี้นะคะ นึกว่าซื้อรถป้ายแดงเหอะจริงๆ ถ้าใครได้คันนี้ไปนะ ได้ราคาถูกกว่าป้ายแดง ได้เครื่องกิ๊บกิ๊บแบบนี้เหมือนป้ายแดง และยังมีwarranty ศูนย์ด้วยนะคะ แบบนี้ต้องรีบจัดแล้วนะคะ จริงๆ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ บอกเลยว่ามันดูแบบ มันดูไม่กล้าจับนะจริงๆนะ เพราะว่าด้วยความที่เขาแบบ พ่วงเทอร์โบเข้ามานะคะทำให้รถแบบมันดูแรงขึ้นนะคะ แต่ว่า ตัวเครื่องเนี่ยดูเล็กลงนะคะ แต่ว่าแรงม้าแรงขับนี่ แรงกว่าเดิมแน่นอนนะคะ mark ต่างๆ อาร์ต่างๆ ยังคงอยู่จุดเดิม ไม่เคยถอด ไม่เคยแกะ ไม่เคยมีอะไรขยับอย่างแน่นอน การันตีให้นะคะ 100%เลยนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับการรีวิวรถของเราวันนี้นะคะ เจ้า Nissan Almera 1.0 Turbo คันนี้นะคะ ขออนุญาตปิดเครื่อง แป๊บหนึ่ง เวลาปิดฝากระโปรงปล่อยไปเลยทุกคนแน่ จะดูเหมือนรถจะพังนะแต่ก็ไม่พังใช่ไหมอ่ะโอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ถ้าทักมาผ่านคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคุณจะได้ราคาพิเศษไปเลยจาก 499,000 บาท เหลือเพียง 479,000 บาทเท่านั้น ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ใช่สิ ใช้เงินออกรถ 1 บาท เท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลาที่เรามีคลิปใหม่ ๆ มาลงนะคะ จะได้ติดตามรีวิวพวกเราได้นะคะ แล้วก็สามารถนะคะเข้าไปดูพวกเราได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram หรือว่า Facebook นะคะ สนใจรถยนต์มือสองนึกถึงไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ เรื่องรถยนต์มือสองต้องยกให้เขาเลยค่ะ ตัวพ่อพัทยาไมค์คาร์แกลเลอรี่วันนี้น้องมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับการรีวิวรถอะไรในรอบหน้า วันนี้ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ